คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ ท้าวสักกะเทวราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระพี่ทั้งสอง พระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ คุณบิดามารดา ญาติกาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง ที่อยู่ที่อาศัย ที่ทำมาหากิน สัมภเวสีที่เร่ร่อน ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ท่านที่ร่วมสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ และตัวข้าพเจ้า ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานเทอญ
กราบสวัสดีทุกท่านครับ นั่งตามสบาย เอ่อ วันนี้นะครับ มีส่วนหนึ่งของพวกเราไปที่โคราชไปช่วยเขาสร้างพระ คนไม่มีเลย ที่โคราชนะครับ คนน้อยมาก เลยต้องแบ่งแบ่งคนกันไปส่วนหนึ่ง เขาก็มาขอแหละอาจารย์ผม สงสัยอยากจะไป ไม่ใช่อยากจะไปอยากไปอยากไปก็ไปเลยนะครับ ก็มีมีภวัตมีเอมีอุทัยนำทีมไป นะครับก็พอได้ช่วยกันเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ไม่มีคนช่วย เทปูนหล่อองค์พระเลย นะครับแล้วก็อีกอย่างไกล เลยไม่ค่อยได้บอก ผู้ที่ใกล้ชิดว่าอะไรคืออะไร เห็นว่ามันไกลแล้วมันก็ร้อนด้วยกว่าจะไปกว่าจะกลับ แล้วก็มาวันนี้นะครับก็ ก็พูดเรื่องของการที่มาใหม่มาเก่า หนึ่งเรื่องการภาวนานะครับก็ต้องมีศีลครบ ศีลห้าพูดไปแล้วคราวที่แล้ว สมาธิหัดนั่งใหม่ นั่งใหม่ๆนี่ จากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับแต่มันจะมีคำบริกรรมอยู่ พุทโธสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอนะครับพยายามทำตัวให้ตรงๆนิ่งๆฝึกร่างกายซะก่อนให้ได้สักครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ เพราะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่กระดุกกระดิกตลอด ลองไม่กระดุกกระดิกสักครึ่งชั่วโมงไอ้คนนั้นก็เป็นคนเก่งแล้ว หลวงปู่สิมบอกว่าอยู่ในท้องแม่ตั้งแปดเก้าเดือนนี้อยู่ได้ นะครับกระดุกกระดิกนิดหน่อยแค่นั้นเอง พอเกิดมาแล้วนั่งอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงนะครับก็ดุกกระดิกตลอด มันเหมือนน้ำในแก้วครับการนั่งสมาธิจิตก็เหมือนน้ำ แต่แก้วมันถือไปถือมานะครับเดินไปเดินมามันก็ มันน้ำในแก้วมันก็ไม่นิ่ง ตัวเราเหมือนแก้วน้ำเมื่อวางลงพระท่านเทศบอกวางลงเสยโยม ก็เมื่อวางลงแล้วแก้วมันนิ่งน้ำในแก้วมันก็นิ่ง จิตมันก็นิ่งพอนิ่งแล้วมันก็จะใสขึ้น นะครับตะกอนขุ่นข้นกิเลสตัณหาราคะก็หลุดล่วงไปด้วยดีแล้วก็นะเอามาใช้งานได้อย่างสบายๆนั่นคือพลังหรือความที่มันบริสุทธิ์แล้วที่นำมาใช้เป็นเรื่องของจิตถ้าเราหมั่นฝึก นะครับใหม่ๆมันอาจจะปวดนะเวทเขาเรียกเวทนา ปวดแข้งปวดขาปวดอาการใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายกายกอง บางคนสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือนั่งบางทีน้ำตาไหล มันเหมือนกับแบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสงสัยกูจะมีองค์แล้วที่ท่าอะไรเนี่ยร้องไห้น้ำตาไหล มันเป็นอาการทุกอาการนะครับบางทีเราไม่ได้สังเกตเห็นบางทีมันเป็นเรื่องของตื้นตันของปิติ ไม่ใช่บางทีก็สุขทุกข์เศร้า นะครับมันอยู่ในอารมณ์เวทนาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันแต่มันอยู่ในขณะที่เราปฏิบัติธรรมอยู่นี้อย่าไปตกใจมันเป็นพื้นฐาน ปวดเมื่อยคันง่วงเหงาหาวนอนขี้เกียจอ่อนเพลียกังวลสงสัย บางทีนั่งๆไปเจออากาศเย็นๆเขาหาวหาวอยู่นั่นแหละครับบางคนหาวสู้กับอาจารย์ อาจารย์ก็นั่งดูอยู่มันหาวอะไรนักหนาวะนะครับไปให้ทักว่ามีองค์ อาจารย์บอกไม่ใช่สงสัยกินอิ่มยังไม่ได้นอนมั้ง นะครับแล้วคนใกล้จะหลับมันก็จะหาวนะครับออกซิเจนในร่างกายมันปรับ นะครับ อย่าไปยึดมากไอ้สิ่งที่มันมองไม่เห็น นะครับเขาเรียกอะไร imagine มโนจินตนาการ บางทีนั่งไปนั่งมานะครับลุกขึ้นคุกเข่าแล้วบังคม แสดงว่าเอาแน่ แต่เจออาจารย์ถ้าอาจารย์เจออาจารย์ก็บอกโดด ไม่โดดหลังคาครับ เพราะมันจะเหาะแล้วไง แล้วมันก็เหาะไม่ได้อะนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปบวกพิธีกรรมที่อะไรมันต้องแฝงมากๆมีครับสมัยรุ่นรุ่นอาจารย์พวกหนุ่มๆเด็กๆก็หัดใหม่ เขาไปฟังครูบาอาจารย์ปฏิบัติธรรมมาเขาบอกว่าเหาะได้อย่างนั้นอย่างนี้หมายถึงว่าพลังของมนุษย์ที่เขาฝึกแล้ว เป็นอภิญญาแล้วบริสุทธิ์แล้ว นานๆจะมีสักคน ไอ้เด็กๆพวกวัยรุ่นมันฟังอยู่มันก็ลองของ เพื่อนอาจารย์เองแหละครับ หรือนั่งอยู่ในน้ำ แล้วเขาบอกว่าจะเหมือนเทียนสว่างเหมือนไกรทองชาละวันอะไรกันนะครับ มันก็เอาเทียนไปแท่งนึงก็ถือเทียนไปจุดมันก็ไม่ติดหรอกน้ำเทียนมันอยู่ในน้ำ เขาเทียนระเบิด บอกท้ายจะตายเอาไม่หายใจมันต้องรีบลุกขึ้นมา แล้วมีอยู่วันเพื่อนก็ขึ้นไปบนหลังคา ร่มกลางอยากเหาะ ร่มกับคนน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับร่มก็ลูดลงมาดีไม่ขาหัก นะครับไอ้นั่นเป็นเรื่องของจินตนาการของมนุษย์นะครับไม่ดูว่าความจริงหรือจิตหรือวัตถุ เราต้องแยกแยะกันให้ถูกมันก็เรื่องทำมาหากินนะครับ มีเงินอยู่สามบาทอยากรวยสองร้อยล้านมันก็ไม่ใช่อะไรก็นักหนาคิดแล้วก็หนักนั้นนะครับต้องใจเย็นๆก็ค่อยทำไปเหมือนกันนั่งสมาธินะครับ นั่งตอนแรกปวดเมื่อยคันง่วงเหงาหานอนอาศัยว่าอิทธิบาทสี่มีความเพียรมีความศรัทธามีความอดทนตั้งใจแล้ว แล้วมีตัวอย่างแล้วศรัทธาคือคนเห็นครูบาอาจารย์เขาทำเขาทำเขาทำได้แล้วก็ทำมั่ง มันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันไม่ใช่ว่านั่งปุ๊บได้ปั๊บ นั่งสามวันไม่ได้เลิกนั่งประชด กูพยายามที่สุดละมันไม่ใช่ นะครับ พวกเราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ค่อยโตขึ้นมาทีละนิดจนถึงแก่ถึงเฒ่า มันไม่ใช่ว่าเกิดมาปุ๊บแล้วแม่งแก่เลยมันก็ไม่ใช่ ใช้เวลาหน่อยใจเย็นๆนิดนึง นะครับบางคนจะเอาได้อะไรให้ได้อย่างใจเนี่ยอาจารย์ถึงบอกลูกศิษย์เสมอว่าใจนี่สำคัญ ถ้าฝึกใจเย็นลงได้มีสติได้ นะครับมีความอดทนได้แล้วไม่นานเกินรอหรอกครับเรื่องทำมากินในชาตินี้รวยรุ่งอยู่ดีมีสุขบรรลุเป้าหมายสมความมุ่งมั่นปรารถนา เพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยครับมันจะมีหลายๆสำนักเขาก็จะสอน ยึดแนวไหนก็แนวนั้นชอบแบบไหนเขาเรียกจริต ก็เอาบ้านเราเป็นวัดตัวเราเป็นผู้ทรงศีล นั่งซะ กลางคืนก็นั่งกลางวันก็รับแขกก็หลวงพ่อคูณไง ยกตัวอย่างถ้ากลางคืนท่านก็นั่งตลอดชีวิตท่านก็นั่งก็นั่งตลอด กลางคืนท่านก็นั่งกลางวันท่านก็รับแขกรับแขกก็ไปทำงานอย่างพวกเรานะครับท่านก็รับแขกท่านทำโน่นทำนี่พวกเราก็ไปทำโน่นทำนี่ตามวิบากกรรมของแต่ละคนหนักเบาไม่เท่ากัน เมื่อหัวท้ายอะไรอ่ะ ก็หลวงพ่อคูณไงที่ทำตัวอย่างให้พวกเราดู มีแต่คนกราบเท้าท่านสองล้านสามล้านสองแสนสามแสนต่อวัน หลวงพ่อคูณรู้จักใครเลย มีแต่คนรู้จักหลวงพ่อคูณ แล้วหลวงพ่อคูณรวยกว่าพวกเราเองเพราะอะไรเพราะพวกเรากลางคืนเราไม่นั่งแล้วก็เราแพ้หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณเป็นใครเป็นคนเราเป็นใครเราก็เป็นคน ถ้ามีความอดทนเราก็เป็นเหมือนกับท่านเหมือนกัน สุดท้ายนี้ไปไหว้พระดังไม่ได้ดังเหมือนพระแต่ถ้าปฏิบัติเหมือนพระดังเราดังเหมือนพระ เพราะการภาวนาถูกจริตแล้วลงมือเลย นะครับอย่าไปโอ้เอวิหารลายชีวิตนี้น้อยนัก พยานสังวรเคยตัดไว้ตลอด ตอนเด็กๆก็โอ้ยเวลาเหลือเยอะ ครูบาอาจารย์สายพระป่าบอกว่าแก่ก็ตาย หนุ่มก็ตายเด็กก็ตาย ต่างกรรมต่างวาระ แล้วมีหลายคนที่ทำมาแล้วภาวนามาแล้วก็อยู่ดีมีสุขครับในเงินงานบริวารความรักนั่นผลจากการภาวนานี่ขณะคฤหัสถ์นะครับยังไม่เครียดเหมือนโกนหัวเข้าป่า นะครับถ้าเข้มเข้มขึ้นมาพวกเราก็หลุดล่วงไปด้วยดี แต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าตอนนี้เราต้องอดทน โดยเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ยครับภาวะเศรษฐกิจไม่ดีกลางคืนก็ต้องนั่ง กลางวันก็ต้องทำงานมันเหนื่อยมันล้าก็ต้องทำอย่าขี้เกียจ นะครับ คนขยันเนี่ยไม่มีแล้วครับไม่มีอดมีจนมีทุกข์หรอก ถือว่ามันดีแต่ปากหรือเปล่าเท่านั้นน่ะแต่แต่ปากมันก็ไม่ได้ ชีวิตนี้มันต้องสู้ก็ต้องสู้กันมาตลอดไม่ใช่ว่านั่งต่อหน้ากันวันนี้บอกให้สู้ไม่ใช่ ทีแล้วมาคุณก็สู้กันมาตลอดแต่บุญมันมีครบสามสิบสอง ร่างกายก็ครบนะคนมีบุญเนี่ยเกิดมาแล้วครับคนอื่นเขายิ่งกว่าเราอีกนะครับเขายังตะเกียกตะกายเลยแต่บารมีไม่ถึง มันขาดการนั่งสมาธิ เป็นเศรษฐีไม่ได้เป็นเจ้าคนในคนได้เป็นเจ้าคนในคนไม่ได้จากเงินแสนเงินล้านไม่ได้ ถ้าผลจากการนั่ง แล้วศิษย์บ้านนี้นะครับ อาจารย์นี่นั่งสมาธิมาสี่สิบห้าปี เพิ่งช่วยเหลือคนประมาณประมาณยี่สิบห้าปีก็สอนรุ่นแล้วรุ่นเราก็บอกว่านั่งเถอะไม่มีอย่างอื่น ถ้าเห็นไม่ชัดก็ดูหลวงพ่อคูณเป็นหลักนะครับมาดูพระหลวงปู่หลวงตาที่เขามีโบสถ์ศาลาวิหารดังๆใหญ่ๆถ้าเกิดจากการนั่งสมาธิแต่พูดไปฟังเรียบร้อยไม่ทำ ก็ เกิดจากอะไรก็ตัวเราเองแหละครับ เรารู้แต่เราไม่ทำ พอเราไม่ทำเราไม่ได้บุญมันมีบารมีไม่ถึงก็ไปร้องขอ ร้องขอก็ไม่ได้อีกนะครับก็โวยวาย ไปกล่าวจาบจ้วง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไหนคุยไว้เราสอนให้กูอยู่ดีมีสุขกูทำบุญทำทานแล้วแล้วกูไม่ร่ำไม่รวยไม่รุ่งไม่สุขเลิก ก็เลิกนั่งภาวนาเลิกทำบุญทำทานเลิกมันก็หนักขึ้นไปอีก อาจารย์บอกแล้วนะครับนาทีสุดท้ายถ้าเราไม่หมั่นทำบุญทำทานเนี่ยอายุสั้นนะครับ มันบั่นเพราะเราใช้ตลอด เราใช้บุญของเรามาตลอดแล้วเราไม่เติมขึ้นมานะครับมันก็ไม่ร่ำไม่รวยไม่รุ่งไม่สุขอย่างคนโบราณเขาบอกเฮ้ยบุญเก่าหมดลงแล้วนะเว้ยมันก็จะป่วยซวยเจ๊งจนทุกข์เป็นของธรรมดา ลุกขึ้นมาซะไม่ตายก็รวยไม่รวยก็นั่งให้มันตายไปซะศพจะได้สวย อย่าไปร้องนะครับโหยหวนโหยหาอะไรวอน กูทำดีที่สุดแล้วชาตินี้กูไม่เคยโกงเคินคนกูไม่เคยรังแกใครแล้วชีวิตกูถึงเป็นอย่างนี้แต่ทีแล้วมาก็ใช้มาตลอดมองกลับย้อนหลังมาทำบุญทำทานมั่งก็เปล่าล่ะ ตอนที่อยู่ดีมีสุข ทำอะไรกันมั่ง ทำบุญก็ร้อยสองร้อยพระป่ากฐินไม่เกินสามพันห้าพัน ภาวนาก็ไม่ทำ สวดมนต์ก็ไม่เอาเมื่อยงานยุ่งนั่นแหละเรื่องของทางโลก แบ่งเวลาให้ดีๆ ถ้าแบ่งเวลาดีๆชีวิตเราดีครอบครัวเราดีนะครับ ไม่ใช่ว่าหนักด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่ใช่ ที่นี่ก็ไม่เคยสอนว่าเอ้ยนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วไปบวชพระบวชชีกันนะก็ไม่ใช่ เพราะไม่นิยมให้ไปแยกลูกแยกผัวแยกพ่อแยกแม่แยกพี่แยกน้อง นั่งโกนหัวบนศาลาวัด ลูกเมียก็นั่งอยู่ข้างหน้านะชี้หน้า มันก็เหมือนแบบก็แค่หนีมาบวช นะครับเอาเปรียบครอบครัวมันก็ไม่ใช่เรื่องก็ไม่นิยม บางทีก็อยู่วัดผู้หญิงอยู่เป็นเดือนเป็นปีทิ้งทิ้งลูกทิ้งผัวไว้นะครับก็เอาอะไรกันกินน่ะตรงนั้นลูกเกิดมารู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง หนีไปคนเดียวกูสงบปีกวิเวกกูสุขคนเดียวมันก็ไม่ใช่ที่นี่ไม่เคยสอนนะครับ สอนให้ครบศีลห้ามันนั่งภาวนา แล้วตั้งใจอดทน นะครับ แล้วก็นึกถึงว่าอาจารย์สอนบอกว่าตั้งแต่น้อยเติบใหญ่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดมาปุ๊บแล้วแก่เลยไม่ใช่ร่างกายเราดูตัวเราเนี่ยครับมันก็ค่อยคืบคลานใหญ่โตมโหระทึกขึ้นมาก็เกิดจากที่อาศัยวันเวลาการนั่งสมาธิก็ต้องอาศัยวันเวลาต้องมีความอดทน บางทีมันมันเหมือนจะได้แต่ไม่ได้แบบนี้ บางคนเมื่อก่อนนี่โชคดีโชคดีโชคดีมาตอนหลังเอ๊ะซื้อหวยแม่งเฉียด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  พอหลังสุดนี่ไม่เฉียดเลยไม่ถูกเลยนั่นแสดงว่าวัดตัวเราได้แล้วว่าบุญมันมีบารมีไม่ถึงมันห่างกันไปเยอะ มันไม่สุขเท่าที่ควร ก็คงไม่มีอะไรมากวันนี้เพราะว่าเอ่อก็ จริงๆแล้วส่วนมากจะเน้นให้การนั่งสมาธิ นะครับแล้วใครมาจากสำนักไหนมาใหม่มาเก่าแล้วแต่ถูกจริตแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีปัญหาสงสัยในการนั่งสมาธิเวลาเดินอาจารย์เดินไปแถวๆข้างล่างเจอกันก็ทักทายถามได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร แล้วส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรวันนี้นะครับก็ อาทิตย์หน้าก็ยังปกติอยู่นะครับ วันที่ยี่สิบหกเราก็อบรมวันเสาร์ตามปกติยี่สิบเจ็ดเราเดินทางไปเทพระที่โพธาราม นะครับแล้วก็เตรียมตัวเตรียมแผนเตรียมการวางการทำงานตอนนี้อาจารย์เน้นภาวนากับสร้างพระพุทธเจ้าอยู่สองอย่าง อาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าสร้างพระพุทธเจ้านะ ได้บุญให้เขากราบเขาไหว้จนกว่าพระจะพัง ไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็ฝากเงินฝากทอง นะเข้าไปช่วยกันนะครับอย่าไป มุ่งมั่นอย่างใดอย่างหนึ่งหากินอย่างเดียวไม่ทำบุญทาน ไปเปรียบเทียบดูข้างบ้านน่ะนะครับมันเกิดอะไรขึ้น และคนที่ทำบุญเยอะๆทำมาหากินมันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันดีหรือมันชั่วก็ พยายามเปรียบเทียบหน่อยนะครับดูคนรอบๆตัวเราบ้างแล้วมาเปรียบเทียบที่ตัวเรานะครับว่าเรื่องบุญเรื่องทานเขาทำแล้วเป็นยังไงนะครับบางคนก็ บางคนเด็กรุ่นใหม่สงสัย ยายแก่ใส่บาตรตั้งแต่สาวจนแก่ ตั้งแต่แบบเบาะจนถึงเรียนอนุบาลจนจบมหาลัยยายคนนั้นยังใส่บาตรอยู่ บ้านหลังคาก็รั่วจนก็จนทุกข์ก็ทุกข์ แล้วยายคนนั้นทำไมไม่รวยทำบุญตลอด เด็กก็สงสัย จริงๆยายคนนั้นนะครับ ไม่อดไม่จนไม่ทุกข์ ใส่บาตรพระตลอด ไม่ร่ำไม่รวยไม่สุขยายก็พอละ ชีวิตนี้ แล้วตายไปนะครับ ดีกว่าอายุยืนกว่า นะคนไม่ทำบุญทำทาน เด็กรุ่นใหม่ไม่เข้าใจก็เลิกก็ทำแม่งไม่ได้บุญเดี๋ยวกูจนเหมือนยายคนนี้นะครับ แล้วยายคนนั้นป่วยไหมไม่ป่วยยายคนนั้นอายุยืนไหมอายุยืน มันผลจากการให้ทั้งนั้นนะครับสวดมนต์ไหว้พระภาวนานะครับไอ้พวกนั้นไปไปจากจ้วงยายที่ใส่บาตรอยู่ตลอดแล้วผลท้ายกรรมมาสนองกรรมเป็นบูมกลับ จนยิ่งกว่ายายเขาอีกเพราะตัวเองไม่ทำอะไรเลยยังแพ้ยายเห็นไหมครับเพราะนั้นก็ดูแล้วเปรียบเทียบข้างๆบ้านมั่งเขาพอเขาพอก็คือสุขสุขก็คือรวย แต่เรายังมีพ่อมีแม่ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มีลูกมีหลานไปเลยวางก็ต้องลุยกันไป แต่อย่าทิ้งการนั่งสมาธิเป็นอันขาด อ่ะพนมมือขึ้น ผลบุญที่ท่านทำในทั้งหลายในวันนี้ตั้งใจมานะครับนั่งภาวนาขอให้ทุกท่านรวยรุ่งอยู่ดีมีสุขเงินทองไหลมาเทมานึกอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเธอ